ต้นหูกระจงนะครับ นี่ปีกว่าๆนะครับ ตั้งแต่มาอยู่นี่ ย้ายมาอยู่ที่ วังสมบูรณ์นะครับ ตอนนั้นมันยังต้นเล็กๆนี่สูงแค่นี้เนี่ย นี่ย้ายมาอยู่ได้ ยัง ประมาณสัก ปีครึ่งมั้งโหสูงริ้วเลย ช่วงที่มาปีแรกรดน้ำให้มันเยอะด้วยครับ หูกระจง ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เข้ามา เข้ามาก็จะเป็นสระน้ำนะครับโอ้โห สองกระชังฮะนี่กระชังปลาดุก อันนี้กระชังปลานิลปลาตะเพียนนะครับ อันนี้เพิ่งเลี้ยงนะครับ แต่อันนี้ได้กินแล้ว นะครับ นู่นนะเต็มเลยในกระชัง ปลาเยอะแยะเลยนะครับ เอาผักบุ้งให้มันกิน นะครับ ฝากช่องนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องวิถีบ้านสวนครับ